สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้บรรยากาศบ้านสวนที่แพมอยู่ เป็นช่วงเวลาเจ็ดโมงนะคะ คูน้ำตรงนี้จะมีน้องแมนค่ะ กำลังมาเดินทักทายกับธรรมชาติอยู่นะคะ แมนครับ แมน แม่อยู่ไหนแมนอยู่นั่นนะคะ แมนก็มุดลงไปในคูท่ามกลางสวนดอกไม้ อ่ะ เป็นยังไงล่ะ อะไรเข้าจมูกหรือเปล่าลูก นะคะ มีเรียกว่าดอกหญ้านะท่านผู้ชม อ่ะ ไงลูก อะไรเข้าจมูกไหมครับ อ้าว ไม่ไปไหนแล้วค่ะ นั่งชมบรรยากาศ สวยจังเลย ใช่ไหมลูก พี่แมนบอกบรรยากาศสวยจังเลยครับ แมนนำภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ในคูน้ำนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยครับ แต่แมนชอบนั่งเล่นบนฝั่งอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าร้อนมากๆ แมนก็จะลงไปนั่งเอาตัวจุ่มน้ำเท่านั้นนะครับ วันนี้แพมพาแมนมานั่งชมข้างๆคูน้ำอยู่ข้างกอมะพร้าวค่ะ แมนก็ดมมุดมาเรื่อยๆเลยจนถึงกล้องแม่แล้วค่ะ แมนก็ไม่ใช่ตัวแสดงที่เราจะบอกเขาได้ว่าให้ถอยไปแล้วก็แมนครับขอดูหน้าหน่อยเนี่ย หน้าแมนมีแต่มีแต่ยอดของไอเนี่ยค่ะ ยอดหญ้าดอกหญ้าเนาะ หัวแมนมีแต่ดอกหญ้าเต็มเลยลูก ฮะ แมนครับ แมน ไป แมนนะ อ่า แมนทักทายท่านผู้ชมด้วยเหรอครับ แมนส่ง ส่งหัวใจ ส่งพลังบวกไปให้ท่านผู้ชมนะลูกนะ เราอยู่ที่บ้านสวนเราเนาะ นี่กอมะพร้าวท่านผู้ชม แมนอย่าโดนกล้องแม่ลูก แมนกลับไปเดินชมหญ้าให้ท่านผู้ชมชมอีกรอบได้ไหมลูก ไปได้ไหม แมนเดินชมหญ้าให้ท่านผู้ชมหน่อยไหมนะเดินกลับไปชมหญ้าให้หน่อยได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหมครับหืมได้หรือเปล่าครับลูก ได้ ได้ แมนบอกได้แต่แมนก็ไม่ไปนะ แมนจะรอให้แม่ไปเป็นเพื่อนแม่ไม่ไปหรอกเพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่รองเท้านะแมนเดินไปเถอะลูก เดินไหม แมนเดินไหมครับ แมนเดินไหมลูก เดินไหม แมนบอกไม่ครับ แมนจะไปกับแม่ ไม่ได้ลูกแม่ถ่ายกล้องอยู่ แม่จะไปกับแมนได้ยังไง ท่านผู้ชม ดูนะคะ น้องแมนไม่ยอมแล้วค่ะ มาวอแวแม่แล้ว ครับ อ่า ครับ ท่านผู้ชมครับ มากับน้องแมนนะครับ แม่จะถ่ายรูปน้องแมนทำเป็นวิดีโอ ส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมไงครับ น้องแมนสุดหล่อ น้องแมนสุดหล่อของแม่ อืม หลายครั้งแล้วเนาะหลายจ้าบแล้วนะครับจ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 ับท่านผู้ชม จับจับแมนมองอะไรนะคะ แมนมองอะไรในน้ำครับ มีอะไรครับน่ะมีเปลือกแตงโมใช่ไหมในน้ำเราเอาแตงโมให้ปลาเนี่ยปลาเขาแทะสีแดงๆไปหมดแล้วเหลือแต่สีขาวกับเปลือกแตงโม ตรงนี้เราก็นั่งอยู่ ริมตลิ่งให้ท่านผู้ชมชมดอกหญ้าเผื่อจะเป็นความสวยงาม ให้เห็นชื่นตาชื่นใจเนาะ บนนี้ก็จะมีสุนัข สุนัขแสนรู้ของแม่แพม อยู่กับแม่แพมไม่ยอมไปไหนเลยมองดูนกค่ะนกกำลังบิน นี่ไง นกบินไปแล้วนกบินไปแล้วนกจะมาลงสระปลาของเราแล้ว อืม ดูท่านผู้ชมมองมองที่มองท่านผู้ชมสิไม่ต้องมากอดแม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่ถือกล้องอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มออกไปออกไปอยู่ทางโน้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปส่งไป ทั่วโลกเลยไปเยอรมัน ให้อาแมวให้อาแมวดูอาแมวเยอรมันนะครับดูดูปาแมนนะครับคลิปนี้ปาแมนทำให้อาแมวชมเลยนะครับ อาแมวมีความสุข อาแมวมีความสุขนะครับอยู่เยอรมันดูแลสุขภาพนะครับเดี๋ยวแมนจะนั่งครับแมนจะนั่งชมสวยๆแมนหล่อไหมครับ เนี่ยแมนหล่อนะครับรูปนี้แมนหล่อจริงๆ แมนนั่งลงแล้ว ขนขาวๆปุยๆของแม่นั่งลงแล้ว แมนครับแมนครับดูอะไรครับ ชมธรรมชาติอีกแล้วนะครับแมน จุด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  อยู่ข้างแม่นะคะให้เนี่ย ให้แม่ลูบถึง ไม่ไปนั่งไกลแล้วค่ะเอาไปเดินไป ดูซิพาท่านผู้ชมไปทางไหนดี ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม พระเอกน้อยๆของแม่เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปยืนอยู่ข้างต้นมะพร้าว ไปสำรวจเพราะมีนกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงมาเกาะ นกเอี้ยงลงมาเกาะอยู่ข้างกำแพง เป็นยังไงลูก เขาไม่ลงมาใช่ไหมเขาเกาะอยู่ใช่ไหมเขาเกาะอยู่ก็ไม่เป็นไรนะให้เขาเกาะนะลูกนะ มีต้นมะพร้าวของแมนข้างแมนนะคะต้นมะพร้าวน้ำหอม สองปีก็จะโตเหมือนกันแล้วค่ะ คงจะใกล้ออกดอกออกผลแล้ว แมน แมนคาบอะไรลูก แมนคาบอะไร แมนคาบอะไรลูก แมนคาบ แมนคาบนี้ แมนอยากเล่นกาบกล้วยแห้งค่ะ อ่ะ เล่นไปลูกเล่นไป อ่ะนั่ง อ่ะนอนอยู่ข้างๆแม่ นอนเล่นข้างๆแม่เนาะ มุมนี้เพิ่งจะเคยพาแมนมานั่งนะคะท่านผู้ชม เป็นมุมที่ บรรยากาศตอนเช้า ก็จะได้ท่านผู้ชมดูนะคะ บรรยากาศเช้าๆเราจะเห็นหลายๆอย่างเปลี่ยนไปในแต่ละวัน ก็จะเลือกบรรยากาศแต่ละจุดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมที่ดูแล้ว สวยงามเนาะ วันนี้สวยงามเพราะว่าแมน แมนมาเป็นเพื่อนค่ะ คือหมายถึงว่าแมนได้เข้ากล้องด้วย ทุกทีแมนจะไม่ได้ตั้งใจถ่ายแมนแบบนี้ แต่วันนี้ก็อยากจะดูว่าน้องแมนทำอะไรบ้าง แพมก็ลงนั่ง แล้วเขาก็เห็นเขาเดินอยู่ริมตลิ่งอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะถ่ายภาพของเขาเก็บเอาไว้ เขาก็เดินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงกอ กอดอก อ่า ไม่ต้องตามแม่ แม่ขอขยับห่างมา ขยับห่างจะได้ถ่ายหนูชัดๆไง หนูเล่นอะไรเนี่ย หนูเล่นกาบกล้วยเหรอ เล่นกาบกล้วยแห้งๆที่เราตัด ตัด เครือเขาออกแล้วเราก็ตัดต้นเขาเอามาทำเป็นปุ๋ยวางไว้ตามโคนต้นไม้ค่ะ จะได้มีปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะคะท่านผู้ชม นี่ต้นมะพร้าวน้ำหอม โคนต้นก็ใหญ่แล้วค่ะ ปลูกอยู่ข้างๆกันนะคะ สองต้น มะพร้าวน้ำหอมอันนี้นะคะ ปลูกให้อาแมวแล้วนะ อาแมว มีต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีถัดไปก็เป็นลำไยค่ะ มีลำไย มีส้มโอ มีเงาะ มีมะขามเทศ ปลูกในแถวนี้นะคะ ยาวไปเลยจนสุดเลย ปลูกไว้ให้อาแมวค่ะ อาแมวกลับมาจะได้มาชม อาแมวอยากมาอยู่เมืองไทยก็จะได้มาอยู่เนี่ยค่ะ พระเอกอีก อีกท่านหนึ่งมาแล้ว เอาละ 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 ไปทักทายเพื่อนละ เพื่อนมาหาดีใจละ เพื่อนจ๋า ทำไมเธอมาช้านี่ ฉันเจออะไรสวยๆตรงนี้มาดูแล้ว มา มาดู มาดู ฉันจะพาดูนี่ มา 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 มาดูกับฉันนี่มา เพื่อนก็เดินมุ่งไปอีกทางหนึ่งค่ะ มาสิ มาสิ แมนบอกมา มาตรงนี้นี่ ฉันมีอะไรด้วยนะ เธอมาดูตรงนี้เนี่ย ลงแล้วค่ะ คราวนี้เพื่อนมาแล้ว เริ่มจะลงไปที่ ปกติจะมีอยู่สามขั้นนะ บันไดตรงนี้แพมเอาไว้สำหรับตักน้ำ ตอนนี้เราเติมน้ำขึ้นมาเต็มแล้ว ก็จะ ถึงขั้นแรกกันแล้วค่ะ แมนเจออะไรลูก เจออะไร จะโชว์ด้าใช่ไหม แพนด้าครับ แพนด้า แพนด้าจะว่ายน้ำเหรอลูก ว่ายไหมลูก อากาศเย็นๆอยู่ว่ายไหวไหม ถ้าว่ายน้ำเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะ อ้าว ไม่ว่ายแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ๊ะ โอ๊ะ เจออะไรเอ่ย อ๊ะ เจออะไรเอ่ย เจออะไรวะ อะไรอะไรอะไร ไหนเราดูด้วย ไหนเราดูด้วย ไหนดูสิ เราดูด้วยสิ ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วก็มากันละคราวนี้ หิวข้าวกันแล้วใช่ไหม แม่ยังไม่ได้ให้ทานข้าวเลย ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวแม่จะพาไปทานข้าวนะ อันนี้เริ่มกันแล้ว เริ่มกันแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้ มาเล่นกันตรงนี้ อ่ะ ใครจะลงไปนะ ลงก็ลงไปนะ ไม่ต้องเกรงใจลงไปได้เลย เนี่ยค่ะคือความสุขเล็กๆน้อยๆนะ ที่ส่งมาให้กับท่านผู้ชม ส่งมาให้กับอาแมวนะ คลิปนี้พิเศษสำหรับอาแมวนะคะ อยากให้อาแมวเห็นว่าน้องๆทักทายอาแมว อ่า เหมือนกับเขารู้เลยค่ะ อาแมว เนี่ยเขามา เขามาอยู่ใกล้กล้องเลยนะ พี่แมนเนี่ย มาอยู่ใกล้กล้องเลยนะ พูดถึงอาแมว ไหนอาแมวไหน ไปทักทายสวัสดีอาแมวก่อน แมวครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ไหนหันหน้ามาใส่กล้องที่ครับ อ่าครับแล้วนะคะ ครับ อาแมว อาแมวครับ อืม ดูแพนด้า แพนด้าอยากกลับบ้านแล้ว เราจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ ไป เราไปทักทายลาท่านผู้ชมก่อน แมนลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไหนครับก่อน ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้อยู่ดีมีสุขทั่วกันค่ะ แมนลาไปก่อนนะจ๊ะ หืม แมนครับ แมนจ้องไปที่บ้านเหรอครับ ดูพี่บุญใช่ไหม พี่บุญถึงเวลาทานข้าวแล้วใช่ไหม แมนก็หิวแล้วนะ แมนจ้องไปที่บ้านค่ะ จะหิวมากแล้ว หืม ไหนทักทาย bye bye ท่านผู้ชมหน่อยสิลูก แมนครับ แมน แมนครับ ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อืม ใกล้จะได้รับทานแล้วใช่ไหม ใกล้แล้วใช่ไหมครับ ใกล้จะได้รับทานแล้วครับ เสียงนี้มาแล้วครับ เสียงสับไก่ สับเนื้อสับอะไรให้แมนครับ จ้องไปเลยค่ะ จ้องไปที่บ้านแล้ว จะได้ทานอาหารแล้วใช่ไหมลูก ได้เวลาของเขาแล้วนะ ใช่ครับ แมนรอเวลานี้มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แมนหิวแล้ว ใช้สองมือกอดใบไม้ไว้ ท่านผู้ชม กอดกิ่งใบไม้แห้งเล่นกับกิ่งใบไม้แห้งไป เพราะว่าแม่ยังอยู่ฝั่งนี้ แต่เพื่อนสองตัวเขากลับไปอยู่ฝั่งโน้นกันแล้ว เขาไปบ้านกันแล้วค่ะ เขาจะไปทานข้าวกันแล้ว แม่ก็เห็นพี่แมนยังนั่งเพลิน ถ้าแม่ไม่ลุกนะท่านผู้ชม ถ้าแม่ลุกอ่ะเขาถึงจะถึงถึงจะลุก ก็เลยเก็บภาพเขาไว้ก่อน แมนครับ นี่นี่แมน อ่ะไปไหม นี่ยังห่วงทางบ้านอยู่นะคะ ห่วงทางบ้านอยู่ยังมองไปหาอยู่ว่า เขาจะได้กินข้าวกันแล้วอ่ะ เมื่อไหร่แม่จะกลับ อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะ พบกันเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ